สวัสดีครับ อันนี้กลับมาสั้นๆนะครับ กับการเปิด Secret Lair ต่อกันนะครับอันนี้จะเป็น Thrilling Tales of the Undead นะครับ เป็น Foil Edition นะฮะ ก็จะเป็นชุดของ จะมีเกี่ยวกับพวก Undead เป็นลิเลียนาครับ พวกนี้นะฮะ โอเค เรามาแกะดูกันดีกว่านะครับ ว่าได้อะไรนะฮะ Thank you for being a part of Secret Lair อันนี้เหมือนเดิมนะฮะ ไม่ใช่ ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ โอเค กล่องก็จะเป็นแบบ เรียกว่าซีซั่น2นะ ก็คือจะมีเป็นกล่องเล็กลงนะ ก็จะเป็นสกรีนลายทอง Thrilling Tales of the Undead Foil Edition นะครับ Secret Lair Drop Series นี่ก็ Wizards of the Coast อย่างเดียวนะครับ โอเค เปิดมาก็จะเป็นกล่องดำกล่องหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นสกรีนสีดำนะฮะ แล้วกล่องสีเทาๆนะฮะ เปิดมาเจอกับ Gravecrawler นะครับ มันจะมีการ์ดพิเศษอยู่ด้านหลังนะฮะ จะมาให้ดูตอน เปิดดูเลยละกันนะ โอเคการ์ดพิเศษคือ Island นะครับ คือช่วงนี้ยังหลงผิดอยู่นะยังไปเอาพวก land จาก Jumpstart มาทำเป็น Foil Edition นะฮะ ก็ขุดหลุมฝัง Jumpstart ไปนะเรื่อยๆนะฮะสำหรับการ์ดในชุดนี้นะครับ ก็จะมีอยู่แค่ 3 ใบเท่านั้นนะฮะ อันนี้จะเป็น Gravecrawler She will get revenge or die trying นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเทคอะไรนะครับ เป็นแค่เป็น flavor text เฉยๆนะฮะ ไม่ได้มีผลอะไรกับการเล่นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ art แบบโปสเตอร์แบบพวกนั้นนะเนี่ย Gravecrawler อันนี้ก็จะมีค่า mana อยู่ตรงนี้ครับไล่หนึ่งนะฮะ ได้2/1ไม่ยอมโฟกัสนะฮะ ก็จะได้2/1ซอมบี้นะครับ Gravecrawler คานบล็อกนะครับบล็อกไม่ได้ แล้วเราสามารถที่จะไล่ Gravecrawler จาก graveyard ตราบใดที่เรามีซอมบี้ในสนามนะครับนี่ครับ ก็มาในเวอร์ชั่นของซอมบี้สาว <laughs> โอเค เพราะว่าเวอร์ชันปกติจะเป็นซอมบี้ครึ่งท่อนคานมาอยู่นะฮะ ใบต่อไปจะเป็น ลิเลียนานะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นของอมองเคนนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับลิเลียนา Death's Majesty นะครับร่าย 5 ได้ Loyalty 5 นะครับ เป็น Legendary Planeswalker ลิเลียนานะครับ อันนี้เป็นฟอยล์นะฮะ นี่ครับ เหมือนกับโปสเตอร์หนังนะฮะ Death is no excuse for disobedience นะครับ ก็ตัวนี้จะถ้าเกิดความสามารถก็คือบวกหนึ่งจะสร้าง 2/2 Black Zombie นะครับ แล้วก็โม่2ใบบนนะครับ ของเราด้วยของเราเองนะครับ แล้วก็ท่าที่2-3นะฮะ จะขุด creature 1ตัวจาก graveyard ขึ้นมาในสนามนะครับ แล้วก็ creature ตัวนั้นจะเป็นสีดำแล้วก็เป็นซอมบี้เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ถ้า-7นะฮะ จะทอยทุกใบที่ไม่ใช่ซอมบี้นะครับ creature นะครับ เฉพาะ creature นะครับ โอเค ต่อกันเลย อันนี้จะเป็น Light of the Dark Realm นะครับ ร่าย9นะครับ เป็น Sorcery Flavor Text ก็จะ Lock your doors they are coming home นะฮะ นี่คือจะขุดการ์ดทุกใบ การ์ด creature ทุกใบในสนามของทุกคนนะครับ มาลงมาในสนามของเรานะครับนี่ครับร่าย9แล้วก็มีแค่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับชุดนี้นะครับ Secret Lair Thrilling Tales of the Undead Foil Edition นะครับ ก็เป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะครับ ไม่เยอะนะ เพราะว่ามีแค่กล่องเดียว ก็เปิดแค่กล่องเดียวพอนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิด Secret Lair ทยอยเปิดนะครับ เพราะว่าตุนไว้เยอะเหมือนกัน ก็ทยอยเปิดไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างรอชุดใหม่กันมานะครับ โอเคพบใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ก็คงไม่ต้องมีสรุปนะครับ <laughs> มีอยู่แค่นี้นะฮะ โอเค 5 นาทีเท่านั้นนะครับ เย่